ค่าครองชีพมันเป็นค่าครองชีพที่กว้างอย่างมากๆแต่ในที่สุดมันก็เป็นประเด็นและความกังวลและความห่วงใยมากๆใน13ประเทศที่กลัวว่าค่าครองชีพนั้นจะกดไม่ลงนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ค่าครองชีพมันเป็นค่าครองชีพที่กว้างอย่างมากๆแต่ในที่สุดมันก็เป็นประเด็นและความกังวลและความห่วงใยมากๆใน13ประเทศที่กลัวว่าค่าครองชีพนั้นจะกดไม่ลงนะครับ ถามท่านผู้ชมเลยก็ได้นะท่านผู้ชมคิดว่าเนี่ย ผมให้2อย่างนะ ตอนนี้ท่านผู้ชมห่วงอะไรมากที่สุด ระหว่าง ค่าครองชีพที่สูงกับรายได้ที่ยังไม่กลับมา เหมือนเดิมถามท่านผู้ชมนะฮะมีให้เลือก2อย่างนะตอนนี้ท่านผู้ชมที่เป็นคนไทยเนี่ยห่วงหรือกังวลอะไรมากที่สุดระหว่างค่าครองชีพที่สูงกับรายได้ที่ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมเต็ม 100% ส่งเลยครับใครห่วงค่าครองชีพก็พิมพ์ค่าครองชีพใครห่วงรายได้ก็พิมพ์รายได้นะฮะระหว่าง2อย่างนี้ท่านผู้ชมที่เป็นคนไทยห่วงอะไรมากที่สุดจากนี้ไปครับค่าครองชีพที่สูงกับรายได้ที่ยังไม่กลับมาเหมือนเดิม 100% นะฮะไม่ต้องพิมพ์ยาวฮะถ้าห่วงค่าครองชีพก็พิมพ์ค่าครองชีพนะถ้าห่วงรายได้ก็พิมพ์รายได้นะครับ ข่าวนี้ออกมาจากสถาบันโครงการลงทุนเพื่ออนาคตที่เรียกว่า Future Investment Initiative หรือว่า FII นะครับเป็นผลสำรวจที่ไปทำสำรวจจากประชาชนโอ้ไม่น้อยฮะ 130,000 คนใน 13 ประเทศทั่วโลกเขาก็เป็นการทำร่วมกันกับสถาบันที่มีชื่อว่า Ipsos นะครับซึ่งเป็น องค์กรที่ทำงานด้านวิจัยทางด้านของธุรกิจการตลาดได้แบบว่าชั้นนำระดับโลกเลยนะอยู่ในอเมริกาผลสำรวจพบอย่างนี้ครับว่าความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะที่ตอนนี้คน 130,000 คนใน 13 ประเทศทั่วโลกกลัวและกังวลที่สุดคืออะไรฮะค่าครองชีพใน 13 ประเทศนี้ นั้นไม่รู้จะสวนทางหรือตรงกับที่คนไทยห่วงหรือเปล่านะครับผมถึงถามว่า ในฐานะที่ท่านผู้ชมเป็นคนไทยตอนนี้ที่ชมผมอยู่เนี่ยนะฮะระหว่างค่าครองชีพสูงกับรายได้ที่ยังไม่กลับมา 100% ห่วงอันไหนมากกว่ากันนะครับใครห่วงค่าครองชีพก็พิมพ์ค่าครองชีพใครห่วงรายได้ก็พิมพ์รายได้นะครับผลสำรวจตรงนี้นี่นะครับ คนที่เขาห่วงค่าครองชีพมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเขาห่วงอะไรรู้ไหมฮะว่างงานอันดับสามเขาห่วงอะไรรู้ไหมฮะโลกร้อน นะฮะ อ๋อใช่ฮะ ค่าครองชีพเป็นอันดับหนึ่งนะฮะโทษนะค่าครองชีพห่วงเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองคือความเหลื่อมล้ำและความยากจนทางสังคมอันดับที่3ก็คือว่างงานนะครับและตามด้วยไล่ไปเรื่อยๆคือมันมีหลายอันดับอันดับ7นี่เป็นเรื่องห่วงโลกร้อนและอันดับ8ตอนนี้โควิด -19 โอ้โหตอนนี้โควิด -19 นี่อยู่ท้ายๆเลยนะครับผลสำรวจตรงนี้ยังบอกได้เลยนะครับว่าประชาชนที่อยู่ในประเทศที่มีรายได้สูงนะและประเทศในแอฟริกานี่นะครับ กลับมอง ในทางลบกับอนาคตของตนเอง แต่ประชาชนที่อยู่ในประเทศเกิดใหม่ในเอเชียไม่ว่าจะเป็นจีนอินเดียซาอุดิอาระเบียปรากฏว่ากลับมองในมุมบวก มันก็เป็นทัศนคติที่แตกต่างกันนะครับและใน13ประเทศที่ทำผลสำรวจเนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีประเทศไทยนะฮะคือก็ทำไปสำรวจฝรั่งเศสสหราชอาณาจักรเยอรมนีอิตาลีสหรัฐญี่ปุ่นบราซิลเม็กซิโกจีนแผ่นดินใหญ่อินเดียโมร็อกโกซาอุดิอาระเบียแล้วก็แอฟริกาใต้เพราะฉะนั้นไม่มีประเทศไทยก็เลยถามประเทศไทยไงครับว่าระหว่างค่าครองชีพที่สูง กับรายได้ที่ยังไม่กลับมา 100% ท่านผู้ชมตอนนี้ห่วงอะไรมากที่สุดใครห่วงค่าครองชีพก็พิมพ์ค่าครองชีพใครห่วงรายได้ก็พิมพ์รายได้นะครับผลสำรวจตรงนี้นี่นะครับจากทางด้านของ FII ที่อยู่ในนิวยอร์กเนี่ยนะครับยังพูดถึงได้ชัดเจนนะครับว่าขณะนี้เนี่ยความกังวลด้านค่าครองชีพเนี่ยดูจะเป็นปัญหาร่วมของคนส่วนใหญ่ทั่วโลก ทีนี้ถ้าบอกว่าทำไม บางประเทศห่วงค่าครองชีพมากกว่ารายได้ และดูจากรายชื่อประเทศท่านผู้ชมก็จะพบเห็นนะครับว่าเนื่องจากว่า 1 เป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มรายได้สูงอยู่แล้ว 2 เป็นประเทศที่มีฐานของอัตราเงินเฟ้อซึ่งตอนนี้สูงที่สุดไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อทั่วไปหรือเงินเฟ้อขั้นพื้นฐานในรอบ4ทศวรรษอย่างอเมริกา เห็นไหมครับคือตอนนี้ต้นทุนการใช้ชีวิตเขาสูงอย่างมากๆเลย แต่ในขณะที่รายได้ของเขาสูงด้วยหรือเปล่าก็ต้องไม่ลืมครับว่ารายได้เขาก็สูง ในขณะที่ตอนนี้ตัวเลขตัวนี้เพิ่มสูงเนี่ยนะ อัตราการว่าจ้างรายชั่วโมงในสหรัฐอเมริกายังอยู่ในระดับสูงนะครับ และยังสูงด้วยและยังเพิ่มขึ้นต่อด้วยนะฮะ ทีนี้พอกลับมาดูในประเทศที่ปรากฏว่าใช่เงินเฟ้อก็สูงครับแต่มันสูงในรอบประมาณเท่าไหร่ 10 ถึง 13 ปีไม่เกิน15 ปีอย่างเช่นประเทศไทย ซึ่งถ้าเทียบกับอเมริกาเป็นไงเงินเฟ้อที่มันสูงในรอบอะไร40 ปีนะฮะนั้นกลุ่มประเทศต่างๆเหล่านั้นจึงให้ความสำคัญและกังวลเรื่องของค่าครองชีพสูงเพราะมันยังกดไม่ลงและมันสูงมากแต่ในขณะที่พอมาฝั่งทางนี้บางประเทศบอกมองรายได้ ถามว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้กลับวิธีคิดมาก็คือว่าโซนทางแถบเอเชียให้ความสำคัญกับเรื่องรายได้เป็นหลักเพราะคิดว่าไงฮะ ถ้ารายได้กลับมา สูงพอ มันก็จะไปเติมอะไรกำลังซื้อ ก็แสดงว่ามีเงินมากขึ้นในการจะจับจ่ายใช้สอย แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องระวังว่าถ้ามีเงินจับในการจับจ่ายใช้สอยมีกำลังซื้อเติมขึ้นมากขึ้นแต่ไปซื้อของที่มีราคาอะไรมันสูงและแพงอยู่แล้วเนื่องจากภาวะเงินเฟ้อที่ผิดปกติ เน็ตสุทธิแล้วเนี่ย รายได้ที่ได้มาเยอะแต่มันก็ต้องจ่ายออกไปเยอะแล้วสุทธิแล้วนะถ้าดีที่สุดคือเสมอตัวไม่เหลือเก็บ แต่ในขณะที่ทางโลกฝั่งตะวันตกจะมองว่า ต้องทำให้ค่าครองชีพลง รายได้จะมากจะน้อยจะเข้าถ้าไอ้ตัวกำลังซื้อมันจะเพิ่มขึ้นและมีกำลังออมตามมาก็คือค่าใช้จ่ายมันต้องลงนี่คือวิธีคิดที่ต่างกันนะครับนั้นถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่าที่สุดแล้วตอนนี้ระหว่าง ค่าครองชีพ ที่สูงกับรายได้ที่ยังไม่กลับมาเต็ม 100% เหมือนเมื่อก่อน ห่วงอันไหนมากที่สุดนะครับลองส่งเข้ามาดูนะฮะแล้วจะได้รู้ครับว่าท่านผู้ชมนั้นมองเรื่องนี้เหมือนอย่างผลสำรวจนี้ที่ออกมาแบบไหนอย่างไรนะครับ